สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์ Green A Green B ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับตูนวรัตน์นะครับและนี่คือรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับวันนี้จะเป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศูนย์วิจัยนะฮะศูนย์วิจัยไซมอนกรูดพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่นี่มีอะไรอ่ะมาติดตามกันครับที่นี่เป็นศูนย์วิจัยด้านการเกษตรที่มีทั้งห้องปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์พืชนวัตกรรมการปรับปรุงพันธุ์พืชในระดับแนวหน้าของเมืองไทยตอนนี้นะฮะมีโรงเรือนระบบปิดที่ควบคุมทั้งน้ำทั้งแสงแดดทั้งป้องกันแมลงศัตรูพืชแล้วก็แปลงทดลองที่ได้มาตรฐานตามหลักวิชาการครับท่านดรประเสริฐก้องเกียรติงามผู้จัดการฝ่ายวิจัยและพัฒนาบริษัท Hortigenetics Research จำกัดนะฮะเป็นผู้ดูแลศูนย์วิจัยแห่งนี้โดยตรงบอกว่ามีการดำเนินการในพันธุ์พืชไปแล้วกว่า ยี่สิบ ชนิดนะครับสำหรับประเทศไทยเราศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชเขตร้อนเนี่ยตอนนี้เรามี สาม จังหวัดนะจังหวัดแรกเลยคือเชียงใหม่นะครับก็จะเน้น พืช สี่ ชนิดด้วยกันมีมะระแตงกวามะเขือเทศแล้วก็ดอกดาวเรืองนะครับที่เชียงรายมีการวิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชอยู่ สอง ชนิดหลักๆเลยเป็นพริกแล้วก็เมลอนนะครับส่วนอีกจังหวัดหนึ่งคือสุพรรณบุรีเน้นแตงโมแตงร้านบวบแล้วก็แฟงนะฮะทางศูนย์ก็มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมีห้องวิจัยทันสมัยนะครับมีการวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องปีห้าแปดนี้จะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือพันธุ์ข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ฟักทองนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืชเขตร้อนในประเทศไทยและเอเชียเฉพาะในประเทศไทยนะครับจำหน่ายกันปีหนึ่งเนี่ยเงินหมุนเวียนไม่น้อยเลยนะฮะประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์พืชเขตหนาวที่มีคุณภาพปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำเข้ามาจำหน่ายใน สี่ ประเทศนะครับรวมไทยด้วยแล้วก็ยังมีมาเลเซียมีเมียนมาแล้วก็เวียดนามส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพริกเผ็ดลูกผสมผักกาดหอมผักสลัดห่อแตงร้านแตงโมลูกผสมถั่วแขกถั่วแขกพุ่มแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการมีศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์ดีๆแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีพืชที่ดีมีศักยภาพที่ดีอย่างยั่งยืนมั่นคงต่อไปแล้วก็จะได้แข่งกับนานาอารยประเทศได้ในอนาคตนะครับก็ขอเอาใจช่วยนะฮะให้ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรแบบนี้อย่างแท้จริงต่อไปนะครับสวัสดีครับ